นี่คือวันพิเศษของชีวิตของเรา ที่ได้มา นั่งสมาธิ ในป่า เล็กๆที่รีสอร์ท ของ โรงแรม ที่เราพักอยู่ ติดกับสนามบิน เพียงไม่กี่นาที หลังจากที่สายการบินที่เราไป ไม่สามารถที่จะ นำเราเดินทางกลับได้ในวันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราสองคน ก็ได้มีเวลา มานั่งสมาธิกัน ในป่าที่เต็มไปด้วย ธรรมชาติที่สวยงามมากเลย เห็นไหมว่า สิ่งดีๆ มักจะเกิดขึ้นกับ ชีวิตของเราเสมอ เมื่อเราสัมผัสกับ กับความรู้สึก ที่ยอดเยี่ยม และมหัศจรรย์ ได้อย่างแท้จริง เราแค่ แค่เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนความรู้สึก ของสิ่งที่เรา เผชิญอยู่ให้กลายเป็นโอกาส เครื่องบินบินไม่ได้ นะด้วยความ ขัดข้องบางประการ แต่เรากลับ ได้นั่งสมาธิ ใจกลางป่า ที่สวยงามที่สุด ตามที่เราปรารถนา นั่นแหละคือประสบการณ์ ที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เราได้รับ กับการ ติด อยู่ที่ สนามบิน เราก็ได้มาค้างแรมในป่า ที่มีโรงแรมที่สวยงาม ซึ่งเป็นโอกาสดีๆ ให้เราได้สัมผัสกับสิ่งที่ วิเศษที่สุด สิ่งดีๆมักจะเกิดขึ้นอยู่เสมอ เพียงแค่เรา ค้นพบ เพียงแค่เรา รู้สึกกับมัน เพียงแค่เรา มองเห็น และเพียงแค่เรา เข้าใจและตระหนักรู้ถึง ชีวิตอย่างแท้จริง เมื่อเรามองเห็น เมื่อเราตระหนักรู้ อย่างแท้จริง เราก็จะรู้ว่าชีวิตของเรานั้น มันเต็มไปด้วยโอกาส และทางเลือกที่วิเศษที่สุดอยู่เสมอ เราเพียงแค่หัดมองโลกในมุมมองที่ ที่สวยงาม ในมุมมองที่เรามี ความสุข ในมุมมองที่ชีวิตของเรา กำลังได้ สัมผัสกับ ความสวยงามของชีวิต แล้วเราก็จะได้รับโอกาส หรือสิ่งดีๆในชีวิตของเราได้อย่างมากมาย นี่คือประสบการณ์ ของความรู้สึก ของการเดินทางของพวกเราในยุโรป ที่เราได้ สัมผัสกับโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราตลอดเวลา อย่างเหลือเชื่อ นี่แหละคือ สิ่งที่จักรวาลมอบให้เราอย่างง่ายดายที่สุด สู่ หัวใจและความ รู้สึกที่ยอดเยี่ยมที่สุด จากดวงวิญญาณ